สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ ที่กำลังติดตามรับชมตัวเลขแนวทางผ่านทางช่องของล็อคกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้ตอนนี้นะคะ อ่า ก่อนอื่นล็อกกิ๊กก็ต้องกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่ยังรอคอยแล้วก็เบิ่งตัวเลขแนวทางยามค่ำคืนกันดึกๆดื่นๆผ่านทางช่องของล็อกกิ๊กอยู่เนาะ อ่าในคลิปนี้เนาะคะล็อกกิ๊กก็จะเอาตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดของทั้งเจ็ดเซียนเนาะค่ะ แนวทางของเจ็ดเซียน แล้วก็เลขเด่นรวมเซียนของเจ็ดเซียนเนาะค่ะ เด่นเจ็ดเซียนในคลิปนี้แล้วก็ อ่า คนที่ขอ คนที่ขอย้อนหลังของประวัติของเจ๊ตาพารวยเนาะ จากสี่งวดว่าซั่น อ่า คุณ เพิ่นแทนว่าแม่เนาะ ล็อกกี้ก็จะขอเอิ้นว่าคุณ คุณแม่บัวเรียนเนาะ คุณแม่บัวเรียนอาสา นี่ล่ะค่ะ อ่า นามสกุลเพิ่นบ่ <laughs> หรือจั่งใด ก็เดี๋ยวล็อกกี้สิเอาย้อนหลังให้เบิ่งในคลิปนี้แหล้วเนาะ ค่อยๆเบิ่งกันไปเนาะ กับแนวทางของทางเจ็ดเซียน อ่า ก่อนอื่น ก็ต้องขอกราบขอโทษขออภัยสำหรับเด่นเจ็ดเซียนเนาะค่ะ เด่นเจ็ดเซียนตัวเลขแนวทาง อ่า คืนวันศุกร์ไม่ผ่านไม่มาไม่เข้าเนาะ เด่นรวมเซียนของเจ็ดเซียนเนาะค่ะ เนาะ นี่ค่ะ เด่นเจ็ดเซียนต้องขออภัยหลายๆที่แนวทางของรวมเซียนของเจ็ดเซียนบ่เข้าเนาะ กับตัวเลขแนวทางที่รวมเซียนแล้วก็เด่นกันหลายกว่าหมู่เนาะ ว่าแม่นสี่กับห้าสิมาพุ่นละเนาะ เยอะกว่าเพื่อนเนาะค่ะ อ่ะ ก่อนที่จะเบิ่งตัวเลขแนวทางต่องวดกันเนาะ เดี๋ยวล็อกกิ๊กจะขออ่านประวัติของเจตาสำหรับ เอฟ ซี คนที่ขอมาเนาะค่ะ หรือคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเบิ่งก็อาจจะ ยังบ่รู้จับจุด หรืออยากติดตามเซียนใดเนาะ อ่ะ ใน ในคลิปนี้ก็ขออนุญาต อ่า ย้อนหลังจากห้างวดเนาะค่ะ ห้างวดไปเลยเพิ่นขอมาสี่งวด เอาภายในเดือนนี้แล้วกันเนาะ เดือนนี้ทั้งเดือน อ่า ตั้งแต่เริ่มต้นเนาะ เริ่มต้นของเจตาในงวด อ่า ห้างวดแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่สองเนาะค่ะ งวดแรกของเดือน อ่า บ่เข้าเนาะ หลุดงวดแรก งวดที่สองของเดือน เข้าที่ตัวรองเนาะค่ะ รองสายวิ่งสายรูด แล้วก็จับคู่ เข้าตัวเน้นพร้อมนะคะ เข้าตัวเน้นเจ็ดสอง ไอ้เจ็ดห้า เข้าตัวเน้นเจ็ดห้า ออกหาเจ็ดเนาะ แต่ว่าเป็นตัวเน้นตัวจอสำหรับของเจตาพารวยของวันที่สี่เดือนกรกฎาคม อันนี้ของวันที่เจ็ดงวดที่สามเนาะค่ะ เข้าที่เลขเบิ้ล เด่นที่หก เขาเด่นหก แล้วก็เลขเบิ้ลเนาะค่ะ ของเจตา เอางวดที่สี่ งวดที่สี่วันที่เก้ากรกฎาคม เข้าที่ตัวเด่นคือกันนะคะ สองตัวมาตัวกับสายวิ่งสายรูดบนล่างเนาะ เด่นที่สี่แต่ว่าจับคู่บ่ฮอดเนาะค่ะ ไปบ่ถึงให้สี่สี่ออกสามสี่เนาะ แล้วก็มางวดที่ห้า งวดที่ห้าเข้าไปที่แปดแปดนะคะ เบิ้ลแปดแปด แล้วก็เลขจับคู่ก็เกือบเข้านะคะ ให้แปดหก ให้แปดหกออกหกเก้าเก้าหกเนาะ เป็นตัวกลับ สรุปก็คือตลอดทั้งเดือนนี้ห้างวดหลุดไปแค่หนึ่งงวดเนาะสำหรับแนวทางเลขเด่น เข้าตลอดอยู่นะคะสำหรับของเจตาหลุดไปหนึ่งงวดเข้าไปสี่ เนาะ มาเบิ่งแนวทางต่องวดกันเลยเนาะค่ะ แนวทางต่องวดของเจตาเนาะ ของเจตาเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งเด่นร่วมเซียนกันก่อนเนาะค่ะ เอาของเจตาไปก่อนเนาะได้ได้ได้อ่านประวัติเล่าประวัติเพิ่นแล้ว เพื่อบ่ขาดตอน ไปต่อกับลาวพัฒนาวิ่งรูดของเจตาพารวยนะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดเด่นที่เจ็ดกับหนึ่งค่ะ เด่นบนล่างเจ็ดกับหนึ่งสองตัวมีเจ็ดหกเจ็ดห้า หนึ่งเจ็ดหนึ่งหกเน้นที่หนึ่งเจ็ดกับเจ็ดห้าค่ะเลขเบิ้ลเจ็ดเจ็ดกับหนึ่งหนึ่ง สามตัวมีหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งหนึ่งเจ็ด เน้นที่หนึ่งเจ็ดห้าค่ะสำหรับของเจตาพารวยกับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดของวันจันทร์ที่สิบสี่เนาะ ใครชอบผู้ใดมักผู้ใดเฮงไปกับเพื่อนเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ดีใจด้วยเนาะค่ะ เรามาเบิ่งต่องวดกันเนาะขอให้เฮงขอให้ปังต่องวดกัน มาต่อของอ่าเอาเด่นเจ็ดเซียนกันก่อนนะคะ เด่นเจ็ดเซียนของรวมเซียน เลขเด่นเนาะ บ่ผ่าน บ่เข้านะคะ สำหรับคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาอย่างที่กล่าวไว้ข้างต้นเนาะ มาเบิ่งต่องวดค่ะงวดเก่าไปงวดใหม่มา จัดไปค่ะสำหรับตัว เด่นของเจ็ดเซียนเด่นที่เจ็ดรองที่ห้าจับคู่ชนมีเจ็ดแปดเจ็ดห้าห้าเจ็ด หกเจ็ดหกแปดแล้วก็มีเบิ้ลห้าห้ากับเจ็ดเจ็ดเนาะค่ะ สำหรับแนวทางเด่นเจ็ดเซียน เด่นเจ็ดเซียนเนาะ เอาแคปหน้าจอกันเด้อเด่นที่เจ็ดกับห้าเนาะค่ะเด่นที่เจ็ดรองที่ห้าสำหรับ ของแนวทางเจ็ดเซียนเนาะ มาต่อกันที่ ของชอชัยชาญชอชัยชาญ อันนี้ สายวิ่งสายรูดกับบ่เคยขาด ขาดแต่ขาดหน่อยนะคะประวัติเพิ่นอ่ะอยากเล่าจักหน่อยใครที่ติดตามอยู่ก็คงจะเห็นกันอยู่แล้วเนาะสำหรับผู้ใดที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็ ค่อยๆเบิ่งกันไปเนาะค่ะว่ากี่งวดกี่งวดเนาะอาจจะบ่ได้ย้อนหลังให้หลายเพราะว่า แต่ละคลิปก็อาจจะยาวแน่เนาะ สำหรับคนที่ขอมาเรากิ๊กก็จะอ่านให้ เนาะค่ะเพิ่นขอของเจตามาจากสี่งวดเนาะก็ให้เรียบร้อยแล้วเนาะไปต่อของชอชัยชาญผู้ใดมานเฮงไปกับของชอชัยชาญบ่ค่ะ ให้ตัวจับคู่ที่เก้าหกออกหกเก้าเนาะเป็นตัวกลับ อาจจะบ่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะ แต่ว่าจับคู่ถือว่าผ่านเนาะ อย่าลืมไปกลับกับพอ แล้วก็เข้าที่เด่นนะคะ เด่นที่เก้าของชอชัยชาญ มาเบิ่งต่องวดค่ะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาต่องวดของชอชัยชาญวิ่งรูดเด่นที่สามรองที่เจ็ดค่ะ เด่นที่สามรองที่เจ็ด สองตัวมีสามสอง สามหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสอง เน้นที่เจ็ดสามกับสามหนึ่งค่ะ เลขเบิ้ลมีสามสามกับเจ็ดเจ็ด สามตัวสามหางมีสามเจ็ดสอง เจ็ดสามหนึ่ง สามเจ็ดสาม เน้นที่สามเจ็ดสามค่ะ เลขเบิ้ลนี่ก็ออกดีอยู่เนาะ หา หางวดแล้วสำหรับเดือนนี้ออกไป ออกไปสามงวดแล้วเนาะค่ะ สำหรับเลขเบิ้ล เบิ้ลสองสอง หกหก แล้วก็แปดแปดเนาะ ล่าสุดเบิ้ลแปดแปด หางวดเลขเบิ้ลนี่มาสามงวดละ อ่ะ ของชอชัยชาญ เด่นที่สามค่ะ สองตัวเน้นที่เจ็ดสามกับสามหนึ่ง สามตัวก็เน้นที่สามเจ็ดสาม ไปต่อเนาะค่ะ มาต่อของเจ๊ปากแดง อ่ะ ของเจ๊ปากแดง บอกเขาเนาะค่ะ หลุดไป บ่เป็นหยัง ไปต่อไปไม่ตามต่อเนาะ สำหรับตัวเลขแนวทางของเจ๊ปากแดงก็ถือว่าเดินดีที่ผ่านมาเนาะ ของเพิ่นกับเขา งวดที่แล้ว เขาที่จับคู่สามสี่ เขาสองงวดติดนะคะ ของเจ๊ปากแดง งวดนี้หลุดไป ไปต่อไปใหม่ ตัวเลขแนวทางใหม่มา เก่าไปเนาะ วิ่งรูดงวดนี้เด่นที่เจ็ดกับห้าค่ะ เด่นที่เจ็ดกับห้า เจ็ดเพิ่นยังบ่ถิ่มอยู่นะคะ ยังมาอยู่ เจ็ดกับห้า สองตัวมีเจ็ดห้า เจ็ดสาม เก้าศูนย์ หนึ่งเก้า หนึ่งหก แล้วก็ห้าแปดค่ะ เน้นที่เจ็ดห้า หนึ่งเก้า แล้วก็ห้าแปดเนาะค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางเลขสองตัวสามหาง งวดนี้เพิ่นให้มาหกหางเนาะ สำหรับเลขจับคู่ อ่า บ่รวมเลขเบิ้ลเนาะ ให้มาหกหาง เบิ้ลที่เจ็ดเจ็ดกับห้าห้า สามตัว อ่า ให้น้อยลงเนาะค่ะ ให้สองหางมีเจ็ดห้าแปด ห้าหนึ่งเก้า เน้นที่เจ็ดห้าแปดค่ะ สำหรับเลขสามตัวของเจ๊ปากแดง สองตัวเด่นก็มีเจ็ดกับห้าเนาะค่ะ เด่นที่เจ็ดกับห้า สองตัวมีเจ็ดห้า หนึ่งเก้า ห้าแปด สามตัวเน้นที่เจ็ดห้าแปด ต่อที่ล็อกอุดร ล็อก ล็อกอุดรก็ต้องขออภัย เอฟ ซี สำหรับตัวเลขแนวทางบ่เข้าต่องวดเนาะ งวดที่ผ่านมาของเพิ่นก็เข้าอยู่สำหรับแนวทางที่สามเจ็ดให้มาจับคู่เนาะค่ะ ไปต่อเนาะค่ะ ให้เก้า ให้เก้าเจ็ดออกหกเก้าเนาะค่ะ หลุดไปหนึ่งแต้ม เกินไปแต้มหนึ่ง ออกหกเก้า ต่องวดค่ะสำหรับเลขล็อกอุดรกับลาวพัฒนาวิ่งรูดเด่นที่สี่กับสองเด่นทั้งสองตัวเนาะค่ะสำหรับสายวิ่งสายรูด สองตัวมีสี่ห้าสี่หกสองสี่สองหนึ่ง เน้นที่สองสี่กับสี่หกค่ะ เบิ้ลสี่สี่กับสองสองสามตัวมีสองสี่หกสี่สองหนึ่ง สี่สองสี่เน้นที่สองสี่หกกับสี่สองสี่ค่ะสำหรับเลขสามตัว กับตัวเน้นตัวเจาะสองหางเนาะค่ะ เด่นที่สี่กับสองสองตัวเน้นที่สองสี่กับสี่หกสามตัวเน้นที่สองสี่หกแล้วก็สี่สองสี่ ไปต่อที่ล็อกเทียน ล็อกเทียนทะเลกระลุดเนาะค่ะ งวดนี้หลุดไปงวดที่แล้วเพิ่นเข้าแต่ตัวเด่นเนาะ เข้าตัวเด่นงวดนี้หลุดไปต้องขออภัยไปต่อไปใหม่กับตัวเลขแนวทางต่องวดของวันจันทร์เนาะ ลาวพัฒนาวิ่งรูดงวดนี้ล็อกเทียนให้มาเด่นที่หกกับสามค่ะเด่นที่หกกับสาม สองตัวมีหกเจ็ดหกแปดสามหกสามเจ็ด เน้นที่สามหกกับหกแปดค่ะสำหรับ เลขสองตัว กับตัวเน้นตัวเจาะเนาะค่ะเบิ้ลสามสามกับเจ็ดเจ็ด สามตัวมี หกสามเจ็ด สามหกแปด สามสามหกเน้นที่สามหกแปดกับสามสามหกค่ะสำหรับตัวเลขแนวทาง อ่าเลขสามตัวเนาะค่ะ เด่นที่หกกับสามสองตัวเน้นที่สามหกกับหกแปด สามตัวเน้นที่สามหกแปดกับสามสามหกค่ะของล็อกเทียน มาต่อที่ล็อกหนองบัวค่ะ ล็อกหนองบัวก็หลุดเนาะค่ะของล็อกหนองบัวหลุด สำหรับแนวทางที่ผ่านมา ไปต่อเนาะค่ะงวดวันศุกร์ผ่านไปงวดวันจันทร์มาใหม่ ลาวพัฒนาวิ่งรูดงวดนี้เด่นที่หกรองที่ห้าค่ะสำหรับของเลขล็อกหนองบัวสองตัวมีหกเจ็ดหกแปดห้าหกห้าเจ็ดเน้นที่ห้าหกกับหกแปดค่ะเลขเบิ้ลมีหกหกกับห้าห้าสามตัวมีหกห้าเจ็ด ห้าหกแปดแล้วก็หกหกห้าเนาะค่ะเน้นที่ห้าหกแปดกับหกหกห้าสำหรับตัวเลขแนวทางเลขสามตัวของล็อกหนองบัว เลขเด่นเด่นที่หกค่ะสองตัวเน้นที่ห้าหกกับแปด อ่ะกับหกแปด สามตัวเน้นที่ห้าหกแปดกับหกหกห้า ไปต่อของ อเพชร อเพชรกับลาวพัฒนาวิ่งรูดเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา หลุดเนาะค่ะ ไปต่อค่ะ ไปใหม่ เลขเบิ้ลก็ออกดีดีเนาะ เลขมีเบิ้ลนี่เซียนๆก็ไป อุดรูดอาลาดไปนำกันหมดเลยเนาะ เพราะว่าน้อย น้อยที่สิมีติดเลขเบิ้ลกันก็บ่หลายเซียนเนาะ แต่ว่ามาเบิ้ลนี่ก็ตายอย่างเครียดกันแน่นอน เดือนนี้ก็เข้ามาสามงวดแล้วเนาะค่ะ ออกมาสามงวดแล้วเลขเบิ้ล อันตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ อเพชร ต่องวดวิ่งรูดเด่นทั้งสองตัวเนาะ เด่นที่เจ็ดกับห้า สองตัวมีเจ็ดแปด เจ็ดเก้า ห้าเจ็ด ห้าหนึ่ง เน้นที่เจ็ดแปดกับห้าหนึ่ง เอ้ย เน้นที่เจ็ดแปดกับห้าเจ็ดค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะเลขสองตัวสองหางเนาะ เจ็ดแปดกับห้าเจ็ด เบิ้ลเจ็ดเจ็ดกับห้าห้า สามตัวมีเจ็ดห้าหนึ่ง ห้าเจ็ดแปด เจ็ดเจ็ดห้า เน้นที่เจ็ดเจ็ดห้ากับห้าเจ็ดแปดค่ะ เลขสามตัวของอเพชรเนาะค่ะ เด่นที่เจ็ดกับห้า สองตัวเน้นที่เจ็ดแปดกับห้าเจ็ด สามตัวเน้นที่ห้าเจ็ดแปดกับเจ็ดเจ็ดห้าของอเพชรลาวพัฒนาต่องวด สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ มักเซียนใดจัดเซียนนั้นเนาะ หลักกิ๊กก็ต้องกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี แฟนคลับที่ยังรอคอยและก็ติดตามตัวเลขแนวทางผ่านทางช่องของล็อกกิ๊กพารวยอยู่ ตลอด ต่อเนื่องกราบขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะ แล้วก็แนวทางของทั้งเจ็ดเซียนเนาะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องบ่ว่าจะเป็นลาวพัฒนาหรือรัฐบาลไทยที่ให้ไปวางทางช่องของเซียนหนุ่มเนาะค่ะ ฝากติดตามรัฐบาลไทยพร้อมเนาะ อย่าลืม กดค้นหากันให้เด้อหรือหาบางคนก็บอกว่าหาบ่เจอ เพิ่งจะเข้าไป คอมเมนต์เนาะในเซียนช่องของเซียนหนุ่ม ว่ากว่าจะหาเจอว่าซั่น แอดก็จะบ่ได้ ลงลิงก์ให้เนาะค่ะ ได้ลงให้แต่พุ่นละรอบพุ่นละอ่ะสำหรับคลิปนี้เนาะคะขอให้ เอฟ ซี แฟนคลับเฮงๆมันๆปังๆกับลาวพัฒนาต่องวดของวันจันทร์แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็ขอให้โชคดีมีชัย สวัสดีค่ะ